ตัวกระจอกอะตอนนี้จากไอ้เหี้ยซีกอะ จากไม่มีอะจากศูนย์ดาวอะตอนนี้ซีกแม่งล่อไปสามแล้ว
ไอ้ซีก ซีกผมสี่ห้าแล้วมั้ง
คือแม่งมาเรื่อยๆเลยตอน แต่ก่อนอะคือถ้าถ้า
ไอ้เฮียลูลี่เนี่ยซีสองคือเริ่มจนจบเนี่ย
ไอ้ซีกเนี่ยถ้าผมไม่หลอมไปแต่ก่อนคือตอนนี้เนี่ยประมาณ ซี เจ็ด ซี แปด แล้วผมแดกซีกไปเยอะมากเว้ย
เออ
ตอนต้นเกมคือมันไม่ได้ใช้อะซีกอะ
เออ อะไรหรอกมันเอาคืนไงมันเอาคืน
เออ ขยันหลุดจังตอนร้อยอะตอนนี้ผมก็เลยจับแม่งใส่ตู้เลยมึงมาเยอะนะใช่ไหมงั้นมึงเข้าตู้กูมาเลย
ผมใส่ลูลี่ไว้เนี่ยไม่ออกให้เลย
ลีน่าผมนี่ก็ไปไกลแล้วลีน่าล่อไปแปดแล้ว
อุ้ยอ่าไปเปิดกุญแจต่อเปิดดันด่านต่อ พี วี พี ก็ได้ยังไงนี่อยู่เลย
พี วี พี ผมอยู่แรงม่วงก็ช่างแม่งละ มันต่างกันไม่เยอะอะไปเน้นที่เบ็ดเสร็จกับไอ้สงครามนี่ดีกว่า ไอ้สวงสวรรค์
อืม
สวงสวรรค์นี่แม่งดวงล้วนๆเลยนะดวงว่าจะแบบ กดไปแล้วเจอทีมเหี้ยอะไรเจอ ซี สิบสองทั้งทีมอะไรเงี้ย
ใช่
เพิ่งสามพันสามเอง
ผมเพิ่งสามพันหนึ่ง
ผมยัง
ผมไล่ตั้งแต่
ยังไม่สามพันเลย
ผมไล่ตั้งแต่ศูนย์อ่ะผมไล่ตั้งแต่ศูนย์อ่ะ
เออของผมมันหนึ่งพันไงจบรอบก่อนผมจบที่สามพันไงถ้าจบไม่ถึงสามพันต้องไปไล่ตั้งแต่
ก็รอบที่แล้วก็จบหนึ่งพันป่ะใช่ไหมหนึ่งพันกันส่วนใหญ่
ใช่แต่ใครไม่ถึงสามพันมันจะเริ่มที่ศูนย์ไงคุณโน้ต
อ๋อ
ถ้าใครอยู่ที่สามพันมันจะเริ่มที่หนึ่งพัน
เออของผมหนึ่งพันมั้ง
คุณโรมคนเลยเริ่มจากศูนย์ไง
เออ ตกลงเขาไปไกลแล้วนี่ โหดเกิน
เนี่ยเราพรรคประชาชนปีนี้เขาจะแบบไอ้นี่ใหม่เลยป่ะเนี่ย หาผู้แทนใหม่เลยป่ะวะไอ้พวกสสอะไรพวกนี้เห็นแบบแตกกันเยอะอยู่
ทำไมอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นแบบมันแตก
อุ้ยเขาเขามีอยู่แล้วเขาเขารับผมผมมีเพื่อนคนหนึ่งเป็น เป็นสสที่ที่จะสมัครใหม่อ่ะเขามีเรื่อยๆเขาสมาชิกพรรคก็เยอะ
อ๋อ ใช่ใช่เหมือนแบบเขาคนเก่าๆออกไปเยอะไง
ใช่ใช่ มันเรื่องผลประโยชน์อยู่แล้วการเมืองอ่ะ
จริง
อืมการเมืองเป็นเรื่องของหมอลำ โจ๊ะโจ๊ะ กูราฮาน
ไอ้เหี้ยโคตรง่ายเลยคุณโน้ต
ไม่ใส่
ใส่ทูเข้ามา
กูราฮานดูโ
เหรอ
อืม
แต่คุณจะผ่านหรือเปล่า
ผ่าน
โอเคโอเค
ผ่านมั้ง <chuckles>
ผ่านต้องผ่านนะ
ผ่าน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 
โอเค
ใส่ทูแทนตัวอะไรวะคุณลม
ใส่ทูแทนเอเนเชีย
ใส่ทูตแทนคังกุระปะอ๋อเอเชีย
เอเชีย
โอเคโอ้โหผมได้คลิปแล้วผมอัดไว้ตลอด very good เลย easy
นี่มึงแมปเบอร์เท่าไหร่อะสวัส
มันมีมันมีคนมาเม้นบอกผมวันนี้เลยว่าให้เอาทูตลงให้คุณ
อะ
แมปแมปมึงเวลเท่า
โรมได้ลองพอดี
อะไรนะ
ไหร่แล้วตอนนี้
ได้พอดี
เวลสีมันไม่มีไอ้เนี่ยไม่มีแมปวิ่ง
อืมกูมีแต่แมปสิบสี่ให้อะอ่าตัวแม่งตกไปเลยเฮียวันช็อตนี่ขนาดกูเพิ่ม
สิบสี่เลย
Energy Shield กูมาเป็นเก้าร้อยแล้วนะไอ้สัตว์เลือดพันห้า Energy เก้าร้อย
โอ้ยผ่านสิบเจ็ดผ่านสิบเจ็ดดาวเดียวแล้วนั่นเนี่ยสิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
ได้หลบปะน่ะ
เล่นหลบดิแต่หลบมันแค่สี่สิบเก้าสงสัยต้องหาสร้อยใหม่
หลบหลบมันต้องเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันกูเครียดเปลี่ยนสร้อยอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยสร้อยต้องหาคือกูต้องไปใส่อันนี้เว้ยที่เพิ่ม Energy ต้องไปหาสร้อยสปิริตหลบกูตอนนี้มันกี่พันวะไอ้เหี้ยหลบดีหลบดีตอนนี้แปดพันเองเสื้อหลบรองเท้าหลบ อี เอส ถุงมือไม่มีเพราะถุงมือใช้นี่
อันนี้ก็น่าจะอารมณ์เดียวกับ กับไอ้นี่เหมือนกันนะคุณโรมอารมณ์เดียวกับแทนแทโออ่ะเพราะว่าจูริแม่งมีเกาะ
ใช่ แค่มี จูลี่มา
เออเออ
แล้วไอ้จูลี่เปลี่ยนนี่เดสด้วย เอ้ยห้ามห้ามตะเกิดด้วยแบบ
แต่จูริมันง่ายกว่าแทโอเยอะในความคิดผมนะ
อ่าง่ายกว่า
เพราะว่าจูริมันไม่มี damage เท่าไหร่แทโอแม่งทะลุแบบทะลุเลยอ่ะเนี่ยแต่คุณอาจจะตายได้เพราะว่าโคจะโยนระเบิดใส่คุณละอ่าแม่งรถเกาะแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วมันพร้อมแล้วมันพร้อมแล้วเฮ้ยเฮ้ยเอาวะมันโผล่มาดี
เอาขาไป
เฮ้ยโอเค
เออ
เว็บเว็บสุดท้ายเว็บสุดท้าย <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรลุ้นเนี่ย
ปัญหาคือ status กูไม่พอเว้ยตอนเนี้ย
อ่า buff buff รอ buff รอเดี๋ยวทำเหมือนผมแหละผมก็ชอบทำเงี้ย buff รอเปิดเลยบับบับสวยต้องเอาต้องเอาไอ้เมลคีให้ตายก่อนเลยน่ารำคาญ
โอ้ยเฮีย
เปลี่ยน เอช พี นี่คือ skill ที่มันมีบุญคุณกับเรา
ป่วย
พับพับพับเฮ้ยโอเคได้ฮิวดับศูนย์ตายตัวหนึ่งเอาละ อยู่ที่ว่าเขาจะโยนระเบิดใส่เราเมื่อไหร่ กำลังจะมาแล้วเอ้ยยังยังโอ้ยที่ดวงดียังวะ โอ้โหเอาแต่โอ้โหเรียบร้อยกูเรียบร้อยแล้วชั้นนี้เล่นใหม่แน่นอน เอ้ย เอ้ย เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ว้าชนะว่ะเฮียทำอะไรกูไม่ได้แล้วแหละเนี่ยสาม
มันง่าย
turn หวังว่าคงไม่มี damage
โอ้โหแบบสี่ก็จะไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกู
มีผมมีตาเกิดอยู่ ถ้าเกิดมันไม่
อ๋อโอเคสบาย
จับ
ไอ้เหี้ยทูที่สบายเลยว่ะ เรียบร้อยสองร้อยเก้าสิบ
เรียบร้อย
ดีไอ้นั่นมันโผล่พอดีดีไอ้นั่นไม่ออก skill เลยคุณโรม
เออ
อันนี้กลับมาใช้ทีมเวทได้ละ
โคไม่ออกสกิลก็จบ
ใช้ยอนฮีใช้อะไรพวกนี้ได้เลย สบาย เนี่ยเล่นเลยยาวๆจนสามร้อยเลยแป๊บเดียว
ไม่ไม่ไม่ผมจะเอาถึงสองเก้าเก้าอ่ะ
ไม่
เออถ้าถ้าสามร้อยเดี๋ยวมันคันมือใช่ป่ะพอมีแล้วอะ
สามร้อยก็ เออ
เอาเอาเลยเอาเลย
หลักการเดียวกันกับผมไม่ต้องกลัว
ไม่ก็ไม่ก็พักผ่อนค่อยเล่นพรุ่งนี้ก็ได้
มีแล้วคันมือ
ตีสองครึ่งแล้ว
ทีมเวท อ๋อใช้ใช้โจรไม่ได้เหรอ
ใช่ใช่ ใช้ยอนฮีอ่ะใช้ยอนฮีเบลิก้า
ใช่ต้องใช้เวท
ไออะไรนะ ยอนฮีเบลิก้าลีน่าแล้วก็ไม่ไม่ก็ใช้อะไรนะไอคิดอ่ะเออ
โควิด
เอลิเซียก็ได้เอลิเซีย เมลเมลคีอะไรเงี้ยใช่ไหม
พรแห่งดวงดาวจะสถิตกับเรา
ผมใช้คิด เอ้ยผมไม่ได้ใช้คิดเลยเว้ย ใช้เบลิก้าตัวหนึ่งแทนเออนั่นสามตัวนี่แหละผมใช้อย่างเงี้ยแหละ
โปรดนำทางสู่สัจธรรม
แต่ชั้นสามร้อยผมเปลี่ยน ตัวหนึ่งมั้ง
บทเพลงของฉันจะส่งข้าหมู่ดาวไปหาเธอ
ตัดคลิปก่อน มีอัมพาตมี stun โอ้ auto อีกสักสองสามรอบก็น่าจะผ่าน <laughs> auto ไปเรื่อย โอ้โคตรง่ายเลยว่ะเฮียคุณโรมแม่งเล่นง่ายจัดอะมีเฟย่าชีวิตดีกูลำบากมาทำไมวะเนี่ยเฮีย
จริง เฟย่าแม่ง broken สัสๆอะ
เออ
มัน broken ตรงที่แม่งตัดเลือดแล้ว
เฮียโคตรลำบากอะผมเล่น นี่ผมเล่นตึงหมดเลยนะเว้ยทุกชั้นเลยนะเว้ยไอ้เหี้ย สองร้อยเก้าสิบขึ้นมาเนี่ยแบบ ไม่มีเฟย่ามาทำ damage อะแล้วผมไม่มียอนฮีไม่มีอะไรนั้นอะโอ้โหเล่นโคตรยาก
อืม มัน broken ตรงที่มันมีตัดเลือดแล้วแม่งมี damage อะตัวอื่นแม่งไม่มีตัดเลือดแล้วมี
เออ
damage สักตัว
ใช่
บทเพลงแห่งการรักษา ด้วยใจที่รวมเป็นหนึ่ง จงเปิดประตูแห่งการคืนชีพยา
ลองก่อนของใหม่จะถึกกว่าเดิมปะวะ
เปล่าล่ะ เงียบสงบ
โอ้ สี่หกหวานเจี๊ยบ แล้วก็เปิดนั่นแหละสวยเลยคุณโลมใช่เลย พับพับอืมแล้วมันก็หิว เฮ้ยดีว่ะครับมาหายไปแล้วช่วยช่วยช่วยเยอะ
ขอบคุณนะ ที่มาดูคอนเสิร์ตของฉัน
โอ้ยต้องให้เจี๊ยบตายจะสวยมาก เออเลยหย่อนหย่อนระเบิดเลยก็ได้คุณโลมหย่อนหย่อนฮีไปเลย ไม่ก็เอาเบลิก้าป้ายบนก่อนก็ได้ เพื่อความรุนแรงสูงสุด เออเวทเบาบางก่อนโอ้โห โอเคได้อยู่ได้อยู่ มันมันมีสี่เป้าไงยังไงมันไม่นั่นอยู่แล้วมันโดนทุกตัวอยู่แล้ว ยกโล่ยกโล่ลูดี้แม่งแพ้ skill หมู่นั่นแหละหมู่ที่ครบทุกตัว
แม่งหารกันดิแม่งเอาไปแชร์กันอีก
เออ
เออ มันแชร์กันไปแชร์กันมาไงโดนอย่างหนัก
เป็นทอด
เรียบร้อยเอาละ หย่อนระเบิด
มาร้องเพลงให้ดังไปถึง
เปียง โอ้ยเหี้ยโคตรง่ายเลย <laughs> ยอนฮีแรงๆกับบิลิก้าแรงๆนี่มันดีจริงๆว่ะ โอ้ สบาย
โอ้ เปิดตัวก่อน
ฮะ รีบเปิดจริง
ยินดีต้อนรับจ้า ขอให้ฝันเป็นจริง
ไม่ออก รูผมแม่งจะขั้นสี่แล้ว แต่ว่าแม่งเป็นป้องกันหนึ่งอันพลังโจมตีสองอันว่ะผมน่าจะเอาป้องกันสี่อันเลยมั้งรู
ถ้าเป็นรูยังไงก็ต้องป้องกันสี่อะเพราะมัน
น่าจะคุ้ม เนาะ เออจะไป
เอาไปเล่นกับทีมถึกอยู่แล้วอะ
จะไปครึ่งครึ่งกลางๆมันก็ไม่ใช่เรื่องเออ
มันไปครึ่งๆกลางๆมันไม่คุ้ม ใช่
นี่เขาเอาลงเลือดก็ได้
ที่
เลือดไม่คุ้มอ่ะผมว่าคุณโรม
เออ
ไม่รู้ว่ะผมมองว่าเลือดมันไม่ค่อยคุ้มอ่ะ
แค่ทำไมง่ายจังของคนละสามร้อย
แต่ก็ ง่ายง่าย
ง่ายเพราะเฟย่าถ้าไม่มีเฟย่าก็ยังไม่ง่ายหรอก
ได้ โอ้ทีมทีมคุณอย่างนี้มันง่ายอยู่แล้วไอ้เหี้ย
อืมผมบอกเลยถ้าเฟย่าไม่เข้ามาก็ยังไม่ง่ายแบบนี้หรอก
เออคุณลองไปดูคลิปผมเล่นๆได้เลยเนี่ยตั้งแต่ชั้นเนี่ยผมทำทุกชั้นเลยนะเว้ย ไอ้เหี้ยยากชิบหายแต่ละชั้น แบบตึงมือทุกชั้นน่ะกว่าจะผ่าน เฮ้ยชั้นนี้มีกล้าหาญชั้นนี้มีกล้าหาญ
แล้วฉันเนี่ย กล้าหาญมีนี่แค่
โอ้แต่ไม่เป็นไรมันตัวเรามีแต่การฮิตไม่มีอมตะตัว โอ้เนี่ยป้ายป้ายเลยป้ายปุ๊บหย่อนระเบิด ไปยังใบโอ้โห แม่งเบลิก้าแม่งมีซีซีไปในตัวเลย อ่าแล้วก็
พอ ซีหก อะเนาะมีใบ
เออ ที่ทีมคุณโรมไม่ขี้โกงอีกเดี๋ยวเดี๋ยวคนหาแบบ
นี่ไงคุณโรมไปดูหมิ่นมันเบลิก้า
นั่นเลย เออเออ เบลิก้าผมก็ออกบ่อยนะ
ผมไม่ได้ดูหมิ่น ผมไม่ได้ดูหมิ่นแต่มันซีหกไปแล้วไง
ก็เลยจากนั้นคุณก็แดกไปดิผมแดกหมดแล้วยูชินอะ ยูชินผมแม่งซี
ทำไป
หกแล้วคือมันเลยมาเป็นน่าจะประมาณ ซี แปดอะผมเอาไปเข้าหม้อทอดเลย สองตัวกับไอ้ซานซาเลอร์มั้งซานซาเลอร์ผมไม่อัพ skill มันอยู่แล้วเข้าหม้อทอดไปซะ เขาเห็น skill ไปลงกับตัวอื่นดีกว่าเอาไปลงกับมัน
ผมก็ไม่อัพเหมือนกัน
คือผมก็เลยไม่เก็บมันเลยไงผมเลยเอาเข้าหม้อทอด
ยูชินผมมีซีหกสองมีมีขั้นหกสองตัวเนี่ย
ยูชินผมซีหกไปแล้ว
เอาแล้วคุณโรมไม่เปิดไอ้นี่ก่อนนะอ๋อเอาเอาโล่ก่อนเหรอ เออโลก้า ไม่ต้องใช้เอ้ยนึกว่าจะไม่ได้ใช้เลย <laughs> ไปเลย พับพับ โอ้เฮีย easy
หายแล้วหายไปแล้ว
ไอ้เฮียเอาเอาชุบชุบชุบเบลิก้าเบลิก้าเบลิก้าเออเบลิก้าบน หายหมด แล้วก็หย่อนลูกชิ้น โอ้โห หวานเจี๊ยบว่ะเนี่ยโคตรง่ายเลย โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาไปลงคลิปไม่ได้นะคุณโน้ตเดี๋ยวโดนว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลงไปแบบชิวๆนั่นแหละ
อืมก็ไม่ได้ใช้ลีน่านะแต่ก็ไม่ได้ใช้ลินนะแต่ใช้เบ
ไม่ได้
เออ
ลิก้า
รีที่อเมริกา
ไม่ได้ใช้อ่ะไอ้เหี้ยแต่ตึงทุกตัวเลย
ไม่
เบลิก้าเฟย่านี่อย่างตึงเลย
จูรินี่ใช้ไหม
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้โอ้โห
เออไหนเห็นไหมก็ตาม requirement เลยห้ามใช้ลินกับห้ามใช้จูริ
เออ ผมว่านะเผลอๆใช้ลินกับใช้จูเลียจบยากกว่าทีมที่ผมเล่นอีกเออ สลับกันเกิดไม่เป็นไรเดี๋ยวทันอยู่คุณโรมไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบทันทันทัน
อยู่ไม่เล่นไป
นะ
มันรีเร็วอยู่แล้ว skill โอ้ยเฮีย
เออเออใช่ รีเร็วใช่ลืมไป ใบก่อน
เคยเห็นดอกไม้ไฟสีดำหรือเปล่า
ไปยัง ไปเคาะเคาะ
ไม่ติดบัตเต
เคาะเคาะจุดนี้สักทีแหมไม่ยอมเคาะเลย ล้างล้างก่อนเออ จะได้ไม่เดี๋ยวเผื่อ surprise surprise shot ยุ่งเลย อืม
ไปหมดเหลือจูลี่ตัวเดียว
จำเลยต้องถูกควบคุมตามกฎหมาย
หย่อนระเบิดก็ตายห่าหมดแล้วเนี่ย
จะช่วยร้องไปด้วยกันใช่ไหม
โอ้โหแรงสัตว์
ตอนนี้ผมไม่แรง
ไอ้เหี้ยยอนทีผมไม่มีนะเว้ยภาพเนี้ยบอกเลย
ตอนนี้ผมไม่
ยอนทีผม ซี สามอะไม่มีหรอกที่จะมาหย่อนระเบิดแล้ว ตายหมดอย่างเงี้ย ตอนชั้นสามร้อยผมต้องเอาบิลิก้าแปะเบาบางก่อนอะแล้วถึงจะใช้อะ ต้องลุ้นอะว่าแม่งแบบอย่าให้แม่งออก skill เลยอะไรเงี้ย โอ้โหลบ buff โอ้โห skill บนต่อ
มึงจะเอา map สิบสี่ไปไว้ป่ะสแวักเผื่อแบบ อยาก
ปึ๊บปึ๊บ
ไปท้าทายความกากของตัวเอง
เบลิก้าบน พอเบลิก้าบนเสร็จก็
โอ้โหเหี้ยแค่ แค่สี่กูยัง
ล้างได้เลยนะเนี่ย
ไม่ไหวเลยอะ
เปล่าวะอ๋อยังมีไทโอด้วยนี่หว่า
เนี่ยกูบอกเนี่ยเอาลองเอาธนูกูไปลองเปล่า
เออพรุ่งนี้แล้วกัน
บายโอ้โห
เออ
ต้องเปลี่ยนใหม่หมดทั้งถุงมือให้ทั้งถุงมือธนูแล้วก็
โอ้โหล้างเลยล้างเลยเออ
ซองธนู
ถุงมือกูเพิ่งมีวันนี้เอง
เยี่ยหวานเจี๊ยบ
หลังจากวิ่งประมาณแมปสิบด้วยมั้ง
ง่ายๆโอ้โหแล้วเลยไปหย่อนหินเขาเอ้ยแล้วหย่อนหลับแทโอไว้อีกโอ้โหสบายบือแม่งเหลือเทิร์นเดียวหมดแล้วไอ้เหี้ย
ที่กูมีถุงมืออะ
ตายหนึ่งเอาไม่ตายเว้ยมันมันขนาดนี่ว่ะ เรียบร้อยหนึ่งเรียบร้อยสอง
มันก็ช่วยเยอะแหละ
โอ้โหซิเวต้า
แต่ตอนไม่มีมันก็เล่นได้แต่เหนื่อยหน่อย
โอ้โห แม่งเอ้ยสบายเกิน
เย่จัง
เฮ้ย มันยังโอมเลยแถวนี้
ฉันจะฝังเธอลงในทราย
มันโกงจริงปลาทีเดียวหายหมด
เออดิ
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
โคตร powerful
ลมแห่งทะเลทราย
เดี๋ยวน้องๆก็ร้อง โอ้เชี่ยเอ้ย
นี่ชั้นอะไรแล้วเนี่ยสองร้อยเก้าสิบเก้า
เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาผมจะเอาลงแม่งทั้งรุ่นเลยไอ้เหี้ยชั้นสองร้อยเก้าสิบถึงสองสามถึงสามร้อยถึงสองร้อยเก้าสิบเก้าก็ได้อะ สามร้อยก็ไล่ไปดูคลิปผมเอา
ลำแสงอันเจิดจ้าแทงทะลุทุกสรรพสิ่ง มาร้องเพลงให้ดัง
เหมือนก็บอกไปแบบอืมจะเก็บสามร้อยเพื่อรอลงหลังจากตัวใหม่มาน้อง
<laughs>
ชื่อของฉันตะโกนให้ดังกว่านี้
<laughs> อ่า
กล้าหยุดฉันงั้นเหรอ อุกกาบาตพุ่งชน
อันนี้ตึงหน่อยตัวถึก
ไหวอย่างสง่างาม อุ๊ยหา
แต่ก็ไม่เท่าไหร่ skill เฟย่ามาแล้ว เฟย่าได้เลยคุณโล มีใครตายมีใครตาย เรียบร้อย โอ้โหเบิ้ลเบิ้ล เบิ้ลเบิ้ล เอาเอาแล้วแล้วยอนอีเด้งตายอีเด้งตาย เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยฉันอยู่เว้ย จะล้มแล้วจะล้มแล้ว โอ้แต่เยี่ยเบลิก้ายังอยู่เลย เอื้อ ได้อยู่ได้อยู่เบลิก้าบนล่างก็จบละ เอา ฮิว ยังฮิวเลยเด้งไปฮิวเลย จบแล้วจบแล้ว
จงจมหายไปกับทะเล
ยังไม่ได้เป็นหินเอ้ยไม่ติดไม่ติดแล้วไป
แข็งหมด
เบียง โอ้จบแล้ว ง่ายๆ เฟย่าแม่งเหมือนเทพอะแบบเทพอะเออ
ก็มาจากสวรรค์ไง
มึงน่าจะเป็น โอ เจ็ด เค แล้วไม่ได้อยู่นี่เลย
เออความจริงมันนะโอเค
โอเค
โกงจัดดิ
ผมมิเลียแม่งยังไม่เก่งเท่านี้เลยนะ
เออ
เฮ้ยผมว่ามิเลียมันอาจจะมาเวอร์เลยก็ได้นะเว้ย
ก็หวังให้เป็นอย่างนั้นแล้วกัน แต่มิเลียภาคก่อนๆมันเป็น พี วี อี อ่ะ
เวอร์นะ
แต่มันก็เป็น พี วี อี อยู่แล้วมิเลียไว้ตีบอสอ่ะจำได้
อารีนาก็โหดนะพี่เลีย
เซเว่นไนสองก็ไว้ตีบอสมิเลีย
แต่ไม่ได้ต่อยก็ก็โหดนะคุณโน้ต
เอาไว้ตีเอาไว้ตีมังกร
วอลก็โหดนะ
ใช่
ติดเมตาอยู่นานอยู่อะ
ดูไม่รู้เรื่องเลยในสอง ใช้ skill กันมั่วซั่วไปหมด แต่สนุกอะ skill play สนุก
พวกเธอจะช่วยร้องไปด้วยกันใช่ไหม โดนเปลวเพลิงสีดำเผาเป็นเถ้าไปซะ ช่วยรักษามารยาทต่อหน้าสตรีด้วยนะ
ลบบัฟ
ได้เวลาจัดการแล้วสินะ
โอ้โห โอ้โหเอาเหี้ยอะไรไปรอด ไปครับ skill บน เฟย่าสุดเท่
ช่วยรักษามารยาทต่อหน้าสตรีด้วยนะ
เอาโอ้ ถ่วงเวลาถ่วงเวลา เจอเนียถ่วงเวลา
อยากตายแบบทรมาน
เฮ้ย โอ้โห
จงสัมผัสเพลิงพิโรธของมังกร ล้มเหลว ขอบคุณนะ ที่มาดูคอนเสิร์ต
โอ้โห หย่อนระเบิดเอานึกว่าจะหย่อนระเบิดไปเถอะ โอ้โห
เก็บไปกล้ามันตีแรงจัง
เบลิก้าตีโคตรแรงไอ้เหี้ยแรงที่หายตีตีแรง
ตีกูเลย
ไปเลยเนี่ยสามร้อย
ไม่เอาไม่เล่น
โอ้โหอะไรหยอกเล่น
เนี่ยมันมีแค่สามตัวอยู่ผมยังไม่แน่ถ้าเกิดมามันจะเพิ่มไหมหรือเปล่าไง
ไม่มันใบมันอยู่กับเราไง
ไม่มันมันมันใช้ใบเดียวกันมันใช้ใบเดิม
โถ่ ใบมันก็อยู่กับเรา
ถ้าถ้าสมมติมันเพิ่มอ่ะมันมันเป็นใบเดียวกันเลย
เออใบก็อยู่ในคลัง
ไม่
จะไม่เปลี่ยนใบ
เราเนี่ย
ไม่ตอนนี้มันยังไม่เพิ่มไงถ้าเกิดถ้าเกิดผมตีปุ๊บกลัวมันไม่เพิ่มอีกไง
เออ
มันมันถ้าถ้าสมมติมันเพิ่มอ่ะมันเพิ่มอยู่แล้วเว้ยถ้ามันใช้ใบนั้นอ่ะถ้ามันไม่ได้เปลี่ยนสีใบแบบโอ๊ยมึงต้องใช้ใบใหม่เท่านั้นนะ
เออ อะไรก็เก็บไว้ก่อนก็ได้ ผ่านง่ายผ่านง่ายไม่ยากหรอก
ดูจากที่คุณโรมผ่านมาแล้วอ่ะ
โอ้ย ไอเกมพวกนี้ง่าย ขอแค่ไม่มีเป็นอเดสอะตายหมดอะพวกนี้
โอ้ผมอย่างยากกว่าจะผ่านแต่ผมไม่มียอนฮีแรงๆไง
ประเด็นคือเดี๋ยวผมต้องแบบต้องไปนั่งลงก่อนที่มันจะ rework ตัวไหนสักตัวหนึ่งเว้ย
ลองลงใกล้จะเสร็จแล้วก็ค่อยออกแล้วกัน
อ่า เล่นเหมือนเดิมเลยคุณโรม wave สองใช้ยอนฮี wave สามใช้ เนี่ยเหมือนที่เล่นเมื่อกี้เออ มันเหมือนที่เล่นมาทุกชั้นน่ะไม่ใช่เหมือนกันหมดทุกชั้นน่ะ
น่าตลกสิ้นดียังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
ล้างล้าง เออ
เฮีย damage แม่งแรงแล้วแม่งฟินน้ำแตกเลยแล้ว
คือคือถ้า เขาเรียกว่าอะไรนะถ้า เออแต่ผมก็ใช้ผมใช้อะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ลืมไปแล้ว โอ้ ฮิวฮิวฮิว
แต่ก็ต้องเล่นหลายรอบอยู่อะ
ไม่มันมันมันต้องอย่าให้อย่าให้ฝั่งนู้นออก skill ซี ซีใส่เราแค่นั้นแหละ
อืม
ให้ดังไปถึงดวงดาวเลยไหม
คือถ้าถ้าถ้าไอรีนแม่งออก skill ซี ซีใส่เรานะ โอ้โหแม่งโคตรเซ็งอะ
ของศัตรู ชื่อของฉันตะโกนให้ดังกว่านี้
เดี๋ยวมันเกิดมันเกิดใหม่ทุกตัวไงมันเลยเล่นยากหน่อย แหมแล้วจะใช้ skill อะไรล่ะครับ ล้างล้างล้างไม่ได้ด้วยเฮียมันติดหลายอย่างเกิน เรียบร้อย เรียบร้อย
เออ
อะไรหรอกประมาณนี้แหละ
เมื่อกี้มันติดแข็งหมดแข็งหมดทุกตัวเลย
เอาผม เออ นี่ใช้เวลายี่สิบนาทีเองนะจากชั้นสองร้อยเก้าสิบอะ
โคตรเร็วอะ
One take หมดเลยอะ
เร็ว
แบบอาจจะมีรี
เออ
เทคหมดเลย
นิดหน่อย
เล่นเล่น step เดียวกันหมดทุกชั้นเลย อืม ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย มันเล่นเหมือนกันหมดอะ แหมมันเหลือฮิตเดียวว่ะไม่งั้นคุณโรมได้ buff แล้วโอเคแค่แค่ skill ได้นั่นมากเออแปะแปะเบริก้าบนก่อนก็ได้
เคยเห็นดอกไม้ไฟสีดำหรือเปล่าล่ะ
ของผมต้อง ต้องเบริก้าบนล่างมั้งแล้วก็หย่อนฮีไป แต่พอดีไอ ตัวตัวที่ผมตีอ่ะ ไอตัวแม่งแม่งแม่งไปสะกิดคายพอดีผมก็เลย หย่อนระเบิดได้เลย easy easy เนี่ยให้เออต้องให้มันตายแบบนี้แหละ แล้วเราก็ยิง ภาวนาให้มันยิงโดนสามตัวยกเว้นคังุระแล้วเราก็มานั่งตีคังุระเอา ไม่เป็นไรโหใครเหลือเลือดแค่นั้น นั่นไงแป๊บเดียว ตายทิ่ม ไปยังไม่ตายหรอก
ตายไปแล้ว
เบริก้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเบริก้า ผมต้องใส่แหวนหกดาวอ่ะเพราะว่ายอนฮีผมยิงไม่ตาย อันนี้คุณโรมน่าจะต้องใช้ skill บน เปิดเปิดเกาะก่อนเอ้ยใช้ใช้เฟย่าเลย ไม่ทันเอ้ยทันเว้ยโอเค ใช้เฟย่าเลยแล้วก็ใช้ skill skill ต้องเปิดเกาะต้องเปิดเกาะใคร โอ้ยไม่เป็นไรสบายสบายที่มาอย่างนี้หวานๆเออใช้ skill ล่างแล้วก็ skill บนเอลิเซียป่ะ แล้วก็ โอ้ยเฮียแต่มันชิลเกินว่ะ ซี หก เนี่ยแม่งขี้โกงจริง แล้วก็ skill บนเอลิเซีย แล้วก็ skill ล่างยอนฮีแล้วก็ skill บนยอนฮีจบแล้วครับชนะ จบเลยได้เนี่ยจบแล้วเออจบไปเถอะโอ้โห
ออกออก
ไม่อยากจบก็ออกก็ได้เล่นประมาณนี้ก็ได้เก็บไว้ยังไงก็ผ่านอ่าเนี่ยประมาณนี้แหละ
อ่ะ ไม่ใช่ถ้าเกิดถ้าเกิดตีปุ๊บผมจะเปิดดิไม่มีอะไรแบบ
เออเฮ้ยโห
อ๋อ
เข้ามาที่เว็บ gastopup th dot com เลือก Seven Knights Re:BIRth เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Netmarble ก่อน เราก็มาเลือกแพ็คให้ตรงกันนะครับ ให้เลือกเป็น Laser Go Copy Link ที่อยู่ด้านบนนะครับ เอาไปวางนะครับผมที่ด้านบนนะครับ กดชำระเงินให้ใช้เลยนะครับ NoteSecret เราจะเลือกเป็น คิว อาร์ พร้อมเพย์แล้วกัน เรียบร้อยแล้วนะครับผม คิดจะเติมเกม คิดถึง GasTopUp